บ้านสวย INFINITY หัวทะเล-มะเริง สามห้องนอน สองห้องน้ำ พร้อมห้องโบนัสพิเศษ ห้องโบนัสพิเศษสามารถปรับเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องนั่งเล่นได้ มีห้องแต่งตัว Walk-in Closet แยกจากห้องนอนชัดเจน พื้นที่หน้าบ้านกว้าง สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน พร้อมให้คุณจับจองแล้ววันนี้ที่บ้านสวย INFINITY หัวทะเล-มะเริง
บ้านสวย INFINITY หัวทะเล-มะเริง ออกแบบโดยทีมสถาปนิก ควบคุมการก่อสร้างโดยทีมวิศวกร รับประกันโครงสร้างบ้านทุกหลัง ห้า ปีเต็ม บ้านสวยสไตล์นอร์ดิก ที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร หลังคาทรงจั่วสูง ระบายความร้อนได้ดี และมีวัสดุกันความร้อนจึงทำให้บ้านเย็น ระบายอากาศได้ดี บ้านสวย INFINITY หัวทะเล-มะเริง การเดินทางสะดวกด้วยถนนสี่เลน ใกล้ตัวเมืองโคราช ใกล้สารสารหัวทะเล ใกล้โลตัสและแมคโครหัวทะเล ใกล้ตลาดสดดอนขวาง แยกหนองตาคง ตลาดสดทางรถไฟสารภี การเดินทางที่สะดวกสบาย เลี่ยงรถติด เลี่ยงไฟแดง มีอยู่ที่นี่ บ้านสวยหัวทะเล-มะเริง บ้านสวยสไตล์นอร์ดิก หลังใหญ่ๆ ราคาแค่ สองจุดสองเก้า ล้าน โครงสร้างบ้านที่แข็งแรง มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ master bedroom แยกสัดส่วนกับ Walk-in Closet ห้องครัวที่ทานอาหารเป็นสัดส่วน มุมทีวี มุมรับแขกก็เป็นระเบียบ จอดรถได้ถึง สอง คัน พื้นที่จอดรถแข็งแรง มีระเบียงและสวนรอบบ้าน โปรโมชั่นดีลสองหลังสุดท้าย อาทิเช่น ฟรี ค่าใช้จ่ายวันโอน ฟรี ค่าจดจำนอง บริการสินเชื่อ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ผ้าม่าน ยู วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน และอื่นๆ อีกมากมาย รีบโทรด่วน ศูนย์ หก สาม หก หก หนึ่ง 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 แปด เก้า หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ มีรายละเอียดบอก รีบด่วนนะ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน